วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวจะพาเข้าเยี่ยมชม การบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุงครับ ไป ไปด้วยกัน ครับวันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยว มาที่โรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุงตำบลหนองแปนอำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งนะครับ ก็มาในนามของสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในนามของชมรมวันนี้เราจะเข้ามา ตรวจเยี่ยมกิจการของโรงเรียน แห่งนี้กันนะครับว่ามีการจัด กิจการ ได้ไปเป็นตามนโยบายของทางสพฐหรือของทางรัฐบาลหรือไม่ประการใดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ จัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน มีมาตรฐานเพียงใดนะครับวันนี้เราจะเข้าไปดูกันนะครับเชิญครับไปดูด้วยกันนะครับ ครับพอมาถึงบริเวณแล้วชมรมสตรองเราก็ลงทะเบียนแล้วก็เข้าห้องนะครับ เราจะไปฟังบรรยายสรุปแล้วก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันที่ในห้องกันนะครับเราเข้าไปในห้องกันครับไปพูดคุยกันในห้องครับเชิญครับ นี่ครับ
สพม
วันนี้เป็น
สุดท้ายท่านมาเป็นผู้อำนวยการ
<laughs> บรรยากาศ
นะครับ
ในการ
ทุกตำแหน่งนะครับ
เตรียมที่จะ
เป็นครูผมครับ
เยี่ยมชม
เป็นครูที่โรงเรียนตาแดง
โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุงกันนะครับ ครับท่านประธานมาถึงแล้วเรียนเชิญในที่ประชุมเลยครับจะได้ฟังบรรยายสรุปเรียนเชิญครับ
รู้จักท่านนี้ครับวันนี้เป็นเป็นทีมงานแล้วก็เป็นตัวแทนเป็นผู้ประสานหลักนะครับ เป็นผู้ก่อกำเนิดสตรองอำเภอกำลาไสยของพวกเรานะครับ ครับต่อไปก็เป็น คณะที่มาตรวจเยี่ยมวันนี้นะครับ ท่านสุรปรีชาบุญแสนยศนะครับอันนี้ก็ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับท่านมนตรีวงหินนะครับ ท่านศิลวิทย์คำวิโส ว่าที่ร้อยตรีเฉลิมชัยจันทรนิมักนะครับ ท่านอุดมพรเหลืองยวงนะครับ ท่านเลขาทัตตะวันนามจุนจังนะครับ ท่านกันทดลภูลายเหลืองนะครับ ท่านพิรมนาชัยเงิน ท่านสายันกมลมูล ท่านสนิทศรีลำไพ ท่านอัศพลเพียงวิเศษ ท่านกนกทิพย์ศัพพศรีนะครับ ท่านถาวรบรรพม ท่านสุรศักดิ์มั่นเหนียวนะครับ ท่านศศินภูธนพิทักษ์กุล ครับและผมศักดิ์ชัยพิลาไลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านชัชรินทร์พระเดชพร้อมทีมงานโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุงนะครับ ที่ให้การต้อนรับ ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ให้กับทีมงานพวกเราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษาดูงานถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทาง ชมรมสตรองจังหวัดกาฬสินธุ์ลงมาเยี่ยมชมนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นมิติหนึ่งนะครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับโครงการนี้เป็นยังไงมายังไงนะครับในรายละเอียดในส่วนนี้จะให้ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ ท่าน ประสงค์บานลานะครับได้เป็นคน ชี้แจง บอกกล่าวกับพวกเรานะครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประธานศึกษา ท่านผู้อำนวยการ แล้วก็พี่น้องชมรมสตรองทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ทาง ชมรมสตรองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มามีโอกาสออกมาเยี่ยมในพื้นที่ในจังหวัดของเรา ก่อนอื่นนั้นผมก็ขออนุญาตที่จะได้ กล่าวเกริ่นไปถึงชมรมสตรองนิดนึงเพื่อปูให้กับทางท่านที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมนั้น ได้รับทราบ ชมรมสตรองเป็นเครือข่ายของปปช.ซึ่งชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็ ขึ้นตรงกับปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มีหน้าที่หน้าที่ก็คือ เขาให้มีการสอดส่องดูแลหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อม แม่น้ำลำธารห้วยหนองคลองบึงภูเขาป่าไม้พวกนี้ว่าซึ่งเป็นทรัพยากรของชาติเนี่ย มีใครดูแลมีใครเอาไปใช้ประโยชน์ ส่วนตัวบ้างหรือไม่ มีการสอดส่องดูแลงบประมาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วส่วนที่ ลงมากก็คือ ในส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภค พื้นฐานอะไรพวกนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปลงดูได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาก็พูดกันลอยๆมาเป็นประจำก็คือเรื่องของ โครงการอาหารกลางวัน โครงการ อาหารเสริมนม อันนี้คือเป็นประเด็น อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าว่าทำไม จึงต้องมา อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม สำหรับหน้าที่หลักที่ทางปปชได้มอบให้กับชมรมสตรองนั้นก็คือตัวแรกนั้นหน้าที่ในการให้ความรู้ ให้ความรู้กับประชาชน ว่าการที่ งบประมาณตกมาแล้ว ในการตรวจสอบการสอดส่องดูแลนั้นจะทำยังไงบ้าง นั่นคือเป็นหน้าที่ อีกตัวที่สองก็คือจะต้องขยายเครือข่าย
ทุกปัญหาที่วุ่นวายและสับสน เพราะว่าคนโกงกินจนฉิบหาย มือใครยาวสาวเอาไว้ไร้ความอาย เงินเป็นนายขายสิ้นแผ่นดินไทย เรียนท่านประธานชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอกมลาไสยพร้อมคณะที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ทางโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาแก้วราชบำรุงของเรา มีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณามาเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนนะคะ ซึ่งการดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนหนองแปนของเรานะคะ ได้ดำเนินงานตามระเบียบของทางราชการและก็หน่วยงาน ตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งอย่างเคร่งครัดนะคะ โอกาสนี้นะคะ ทางโรงเรียนได้ขออนุญาต แนะนำผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งวันนี้ท่านก็เดินทางมา ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะที่มาจากชมรมนะคะ พร้อมทั้งคณะครูผู้รับผิดชอบอาหารกลางวัน แล้วก็รวมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตตำบลหนองแปนสองโรงเรียนนะคะ ที่ท่านเดินทางมาให้กำลังใจกับพวกเราชาวหนองแปนวันนี้นะคะ ท่านแรกท่านผู้อำนวยการวัชรินทร์พลเดชนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาแก้วราชบำรุงค่ะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอารีสายเมืองค่ะ ท่านสมปองวิเชียรสายค่ะ อันนี้ท่านมาในนามคณะกรรมการสถานศึกษา และก็เป็นประธานอสมนะคะ ของตำบลหนองแปนผู้อำนวยการนะคะ ที่ท่านเดินทางมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ ท่านผอ.ลุงราวันต่างนอก ท่านผอ.โรงเรียนเสมาสามัคคีค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะท่านผอ.ทิติมาวดีนะคะสกุลสินสิริผอ.โรงเรียนนาเพ็งราชสงเคราะห์นะคะ วันนี้ท่านทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจพวกเราส่วนสำหรับคุณครูนะคะที่ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับอาหารกลางวันนะคะจริงๆโรงเรียนเราก็คุณครูทุกท่านก็มีส่วนรับผิดชอบร่วมกันทั้งโรงเรียนนะคะแต่วันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ทำการสอนในห้องเรียนนะคะขออนุญาตแนะนำคุณครูที่เข้ามาร่วมในวันนี้ก็คือคุณครูสำลีพรหมทาครูชำนาญการพิเศษเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ คุณครูสายใจวรพันธ์คุณครูชำนาญการพิเศษทำหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุและคุณครูอุไรวรรณแสงฤทธิ์ตำแหน่งครูนะคะเจ้าหน้าที่อาหารกลางวันค่ะและก็ดิฉันนางนันทนาใจการค่ะ ครูชำนาญการพิเศษนะคะ โอกาสนี้เชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอ.วัชรินทร์พลเดชได้นำกล่าวต้อนรับและก็นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นของครูของบุคลากรและก็ข้อมูลของโรงเรียนขอสัง
ครับก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับนะครับท่านทุกท่านนะครับ ชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีของพวกเรานะครับที่ท่านจะได้มาแนะนำ นะครับชี้แนะ โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการประสงค์บาลานะครับท่าน เป็นผู้มีความรู้ความ สามารถนะครับในเรื่องอาหารกลางวันนะครับ โดยโรงเรียนท่านที่เคยอยู่นะครับ ท่านก็เป็น ตัวแทนของประเทศก็ว่าได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็อยากให้ท่านได้ ชมคลิปนะครับ
โรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราษฎร์บำรุง ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการวัชรินทร์ พลเดช ประกอบไปด้วยข้าราชการครู สิบสอง คน อัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบไปด้วยนักเรียนโรงเรียนหนองแปน จำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน โรงเรียนบ้านโนนโพสี สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบห้า คน
ยินดีต้อนรับชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยความยินดียิ่ง
ก็จะมีประเด็นนะครับที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับจากประเด็นว่าเราจะดูอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ชื่อโครงการนะครับ สองสถานที่ตั้ง ครับสถานที่ตั้งก็คือโรงเรียนนะบอกเหตุผลว่าทำไมจึงเลือกโครงการนี้นะครับ สี่ข้อมูลพื้นฐานของโครงการนะครับ ห้านะครับมีข้อสังเกตหรือประเด็นสุ่มเสี่ยงอะไรบ้างนะครับจากที่เรา ไป ไปดูนะครับไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ หก ข้อเสนอแนะนะครับข้อคิดเห็นเพื่อการปรับปรุงและ ป้องปรามป้องกันการทุจริตอย่างไรบ้างครับ เจ็ดก็คือภาพถ่ายประกอบกิจกรรมนะครับต่างๆ
ตัวแรกที่เราจะไปดูก็คือโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนนะครับ การแจกจ่ายนม นักเรียนทุกคนได้ดื่มทุกคนนะครับสถานการณ์โควิดนะครับกับ พื้นที่โรงอาหารเรามีน้อยนะครับตัวนี้ก็นำเรียน เดี๋ยวท่านไปดูแล้วค่อยค่อยมาคุยมาสรุปกันนะครับก็นำเรียน หากมีข้อสงสัยใดๆค่อย สอบถามอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณ
ครับ มุมนี้เราก็จะมาเยี่ยมชมอาหารประเภทนมที่ได้รับจัดสรรมา มาดูกัน วันนี้ท่านที่ปรึกษา ชมรมสตรองอำเภอกำลาไสยซึ่งก็คือท่านประสงค์บาลานะครับกำลังอธิบาย ให้ความเข้าใจกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุงมีนักเรียนจำนวนมากนะครับ ในการจัดอาหารกลางวันให้กับเด็กนั้นก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกนี้จัดที่บริเวณหอประชุม ก็คือสำหรับเด็ก เด็กชั้นไหนนะครับที่มารับอาหารช่วงนี้ครับ
อนุบาลสองอนุบาลสาม
อ๋ออนุบาลสองอนุบาลสามนะครับจะมารับประทานที่นี่นะครับ แม่ครัวก็เตรียมอาหารเอาไว้ให้นะครับ ครับแล้วก็มีที่นั่ง รับประทาน เป็นโต๊ะเก้าอี้ขนาดเล็ก ซึ่งเหมาะกับช่วงวัยเขานะครับอนุบาลสองอนุบาลสาม นี่ครับ อ่ามาแล้ว รับอาหารก็เริ่มรับประทานกันแล้วนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับ อืม มีคุณครูคอยกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ อ่ะตั้งใจกินลูกตั้งใจกิน เออ ตั้งใจกินลูกตั้งใจกิน กินเองก็ได้เก่งมากเลยครับ กินข้าวเยอะๆลูกกินข้าวเยอะๆว้าวเก่งมากเลย หืม หืมอร่อยมากเลยครับ ครับผม กินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเลยลูกกินเลยลูก กินกินตั้งใจกินครับ ตั้งใจกินครับ ไม่หิวก็อดทนกิน อือหือ โอ้โห เบิ้ลได้นะครับ เบิ้ลได้เอาเอา โอเค กินอร่อยมาก คุณครูก็คอยบริการอย่างใกล้ชิดเลย บอกเงาะให้ ครับ ตรงนี้คือโรงอาหาร ที่จะจัดอาหารสำหรับ เด็กประถมศึกษานะครับ ครับขณะนี้ทางชมรมสตรองนะครับเข้ามาตรวจเยี่ยมบริเวณโรงอาหาร ของโรงเรียนหนองแปนโนนสูงนาเชือกราชบำรุง
คือเอาอย่างนี้นะในในโรงอาหารเนี่ยส่วนที่เขาบังคับให้ตรวจก็คือหนึ่งตรวจวัณโรคตรวจปอดนะตรวจปอดเพราะว่า โอกาสเสี่ยงเวลาเรานอนประกอบอาหารมันจะเสี่ยง การแพร่เชื้อได้ นะครับตรวจปอดที่สองคือตรวจ พยาธิอุจจาระนั่นแหละ โดยโดยปกติ โดยปกติ ที่ผมทำเนี่ยต้องให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ทางร่วมกันแล้วทีนี้ เขาก็จะตรวจตามคำ คำบอกของสาธารณสุขนะ แม้แต่ คนที่มาขายของ
จะเปลี่ยนที่ใหม่แต่ว่าคณะกรรมการเห็นว่า ทุกคนจะกินก่อนอีกครั้งหนึ่ง ให้โรงเรียนรับสองว่า การโรงเรียนหลายคน
ยังโคโลตับเนาะ ขาดอย่างเดียวคือขาดขาวนะ ขาวบ่ให้ใส่แตะใส่แตะปุ๊บมันก็สิได้ขึ้นดิดลงนั่นผู้เอลไปหากินตาม การการแนะนำว่าควรที่ เดี๋ยวเราขอดู เดี๋ยวเราเมนู เมนูนี้
ปไหนลูกปสองมาแล้วครับปสองเข้าโรงอาหารนะครับ อืม มาแล้วครับฝั่งนี้ก็ ที่ปสามมา นั่งประจำที่ ครับก็มาทีหลังก็ยังแจกยังไม่หมดเลยนะครับ ที่นั่งทานแล้วก็ นั่งทานจับสองมือลูกจับสองมือ ครับ ถือดีๆถือดีๆ
ครับจากที่พวกเราได้ไป เก็บข้อมูลในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โครงการอาหารเสริมนม ก็ได้ให้ ข้อคิด ตั้งแต่เรื่องของการกำจัดหนู นอกจากจะมีหนูแล้วยังมีคน หนูมันเจาะทีละกล่องแต่คนนั้นเอาไปทีละหีบสองหีบอันนี้มีจริงนะครับ ของโรงเรียนหนองแปนก็ได้เสนอแนะ ในการจัดเก็บ คงจะได้ บูรณาการเอา ทำเป็นห้องใหม่ ทำเป็นห้องที่สามารถกำกับดูแลป้องกันหนูได้ป้องกันคนได้
นะครับ แต่ว่า
ลงอยู่
สิ่งที่ท่านที่ปรึกษาเสนอก็คืออยากให้เราแยกส่วนในส่วนที่สามารถแยกได้
อยู่ไส
เพื่อเพื่อสามารถชี้แจงกับในการตรวจสอบครับพวกเราเนี่ยมามาชี้ให้เห็นว่าในการตรวจสอบรอบหน้าเผื่อเผื่อมีผู้ที่มาตรวจสอบเราจะได้ชี้แจงได้ถูกครับว่า
ครับครับครับ โอเครับทราบครับ
งบตัวที่เราจ้างแม่บ้านเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนครับ ไม่ใช่ว่าเราแม่บ้านกับไก่หรือหมูมันไปอยู่ด้วยกันทีนี้มันจะเกิดปัญหา
อ่าเท่าที่ดู อาหารเนี่ยครบห้าหมู่แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล อ่า ทำยังไงจะให้เด็กได้ทานได้แล้วมี ตามหลักของโภชนาการอย่างเงี้ย
ไก่แช่แข็งนั้น จุดอ่อนของมันก็คือ เวลาเอามาประกอบ เวลาเอามาต้ม ข้างนอกจะสุกสุกเปื่อยดีแต่ข้างในมันมันยังไม่สุกมันยังไม่แข็งเพราะว่าเป็นน้ำแข็งใช่ไหมมันเป็นน้ำแข็ง ข้างในจึงไม่สุกถ้าไม่สุกถ้าเกิดมีพวกแบคทีเรียอยู่ข้างในมันก็มันยังมีพิษ สร้างสารพิษได้
เราเปิดเราเรียนตามปกตินั้น อยากให้จะให้เด็กนะครับ ดื่มที่โรงเรียนนะครับตามที่ท่านประสงค์แจ้งไปแล้วนั้นครับเพราะว่าไปถึงบ้านแล้ว มันไม่ค่อยจะดื่มนะครับไม่ค่อยจะ
ประมาณ สี่พัน บาทนะครับก็จ้างเหมา สี่พัน นะครับ จ้างเหมา สี่พัน แล้วก็มีคณะกรรมการตรวจสอบอาหาร ถูกต้องตามคุณสมบัติครบถ้วนตามถูกหลักอนามัยนะครับแต่ คนที่ทำก็มาประกอบที่โรงเรียน
ที่เท่าที่สังเกตนะคะ นักเรียนเดินไปประมาณ สิบจุดห้าแปด พอรับอาหารเสร็จก็จะประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า หรือคร่าวๆก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการที่จะรับอาหาร แต่ว่าที่ตักไว้ก็ยังยังไม่พอนะคะ ก็ต้อง ตักเพิ่ม เพราะว่ามีเด็กเด็กเท่าที่สอบถามดูก็คือมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คนในช่วงแรกที่ที่โรงเรียนจัดให้เริ่มรับประทานอาหารตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดสามสิบ ถึงจะเป็นป สี่ ถึงป หก นะคะ ไปรับประทานที่ตรงนั้น ก็ขอชื่นชมในเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของโรงอาหารนะคะทำถูกตามระเบียบของ เอ่อการป้องกันในสถานการณ์โควิดนะคะ มีฉากกั้นมีอะไรเรียบร้อยนะคะ สะอาดสะอ้าน